ลงไอ้นี่เหรอเป็นคลิปเป็นอะไรพวกนี้เหรอ
ครับ ผมเป็นยูทูบเบอร์ครับ
อ๋อเป็นยูทูบเบอร์
ใช่ ๆ
ผมอยู่มาเป็น10กว่าปีเนี่ยมาทำผมเพิ่งจะมาครั้งแรกนะ
ครับ
เห็นลูกมันมาขึ้นเราก็ไปตาม
เดี๋ยวพรุ่งนี้มีอีกวันหนึ่งนะบนนี้
นะ
ใช่
ตอนเวลาแบบนี้ใช่ไหม
ครับ
ตอนนี้เขานั่งมาเที่ยวจากกรุงเทพมาเพชรบุรี
เขา ใช่ เขาพานักท่องเที่ยวมา แต่ว่าจองยากอะ จองยากมาก
แต่คนเยอะนะคนเต็ม
เดี๋ยวมีหัวหินอีกตัวหนึ่งนะ
นะ
เดี๋ยวมีอีกขบวนหนึ่ง
แล้วอย่างนี้เขามานี่เขาได้ลงเที่ยวที่นี่ไหม
ลงครับลง
อ๋อให้อย่างนี้ดีการเงินการท่องเที่ยวอย่างนี้ได้กระจายรายได้ผมนึกว่าเขามานั่งรถไฟอย่างเดียวอ๋อคือเขามาเที่ยวในเพชรบุรีด้วยนะ
ใช่เมื่อกี้มีรถบัสมาจอด
อ๋อโอเคอย่างนี้โอเคได้อย่างนี้กระจายรายได้ แต่อย่างนี้น่าสนับสนุน เพชรบุรี
อาทิตย์ที่แล้วก็ไปราชบุรี ขบวนนี้
ราชบุรีก็ต้องก่อนลงก่อนใช่ไหม
ใช่ลงก่อนถึงก่อนด้วย
ราชบุรี เพชรบุรีแล้วก็หัวหิน